สวัสดีคนวันพุธค่ะ อาจารย์ส้มกับส้มมะพยากรณ์นะ ดูดวงไพ่ยิปซีรายสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายแล้ว 24-30 มิถุนามาใบแรกก็ตราช่างเลยยังไงมันจริงจังกับชีวิตมากมายนักหรอฮะ เครียดกดดันอะไรจ้าคนวันพุธคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับฝันร้ายไมเกรนเส้นเลือดในสมองปัญหาสายตาและระบบประสาทมาครบหมด เฮ้ยข้อจำกัดเยอะข้อแม้เยอะเงื่อนไขเยอะมากอาจารย์บอกตรงๆนะปิดหูปิดตาไว้ไปเพื่ออะไรอะชีวิตที่มีแต่ข้อแม้ชีวิตที่มีแต่ข้อจำกัดไปไหนก็ไม่ได้ไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำติดตรงนั้นติดตรงนี้แต่ มันมีแต่ข้อแม้มันมีแต่กฎมันมีแต่กติกาไปหมดแล้วชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงฮะคนวันพุธคุยกับอาจารย์หน่อยสิแล้วมันจะมีความสุขหรอชีวิตอ่ะมีแต่กฎมีกติกามีเงื่อนไขมันอึดอัดเปิดผ้าปิดตาออกค่ะถ้ามันไม่มีข้อแม้ถ้ามันไม่มีเงื่อนไขอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำใครจะจับจ้องใครจะจับผิดจะเพ่งเล็งช่างมันไม่ต้องเอาคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตนี่คือตัวฉันฉันวางแผนชีวิตของฉันไว้ฉันจริงจังฉันตั้งใจฉันทำฉันลุยได้เลย วางแผนดีแล้วสำเร็จตามแผนนะส่วนงานตรงไหนทำแล้วมันไม่สบายใจปิดอัดอึดอัดถูกปิดกั้นถูกจับจ้องถูกเพ่งเล็ง กฎระเบียบเยอะเราไม่ไหวลาออกได้ไม่มีปัญหานะหางานใหม่อย่าสร้างข้อแม้อย่าสร้างเงื่อนไขยกเว้นคนที่ติดสัญญาเซ็นสัญญาไว้ก็อาจจะต้องอดทนรอคอยเวลานิดนึงช่วงนี้เรามาระวังเรื่องข้อกฎหมายด้วยทำอะไรก็นะขอให้เน้นความถูกต้องเป็นหลักผิดกฎจราจรไม่เอาผิดหลักข้อกฎหมายไม่เอาบางคนมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลแล้วบางคนช่วงนี้มืดแปดด้านเลยนะวันพุธหนักนะช่วงนี้นะทำใจสบายสบายไปทำบุญที่เกี่ยวกับคนตาบอดเด็กกำพร้าโรงเรียนสอนคนตาบอดไปแก้เคล็ดเลยเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์เห็นแล้วเหนื่อยแล้วเหมือนขาดความมั่นใจทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่จะลาออกจากงานก็ไม่กล้าจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ไม่กล้าจะทำอะไรก็กลัวไปหมดความรักก็ไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วเครียดอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความแบบ แฮปปี้ไม่หวานไม่สวีทเลยบางคนมีแฟนแล้วเหมือนติดคุกอ่ะมีแล้วมีไปทำไมอ่ะมีแล้วมันไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลจรรโลงใจเลยอ่ะ อย่าปิดหูปิดตาตัวเองได้ไหม อย่าปิดหูปิดตาตัวเองได้ไหม อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขต้องเริ่มที่การรักตัวเองก่อนและไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วไม่สร้างข้อแม้นะส่วนคนที่โสดถ้ายังไม่พร้อมจะมีใครอยู่คนเดียวไปก่อนสบายๆไม่ต้องหาเหาใส่หัวไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัวช่วงนี้เอาท้าวเวสสุวรรณไปบูชาก็ได้นะอันนี้พูดตรงๆนะคืออะไรหลายๆอย่างที่ติดขัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผีบังตาหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องอะไรใดๆก็ตามแต่มารผจญเยอะมากช่วงนี้นะข้อแม้เยอะไปหมดแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นมันก็ไม่เชิงว่าโดนคุณไสยหรอกแต่มันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างเข้ามาปิดกั้นแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ คำพูด พูดอะไรไปไม่ได้คิด พูดแล้วลืม ให้สัจจะวาจาแล้วลืม บนแล้วลืมแก้ อย่างเงี้ย ต้องระมัดระวัง ลองไปขอขมากรรม ขออโหสิกรรมดูก็แล้วกันนะ บูชาท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงหน่อยก็ได้ และไอ้เรื่องสาบานหรือไอ้เรื่องอะไรพวกนี้อย่าพูดไปเรื่อย อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี การเงินมันจะมีเรื่องของธุรกรรม ใครยื่นกู้ได้กู้นะ ใครอยากเป็นหนี้จะได้เป็น แต่เป็นหนี้แล้วขอให้มันได้บ้าน ให้มันได้รถได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแบบนั้นอาจารย์ก็ไม่สนับสนุนนะ แล้วไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่สนับสนุนเช่นกัน เลขมงคลคือเลข8และเลข9 สีมงคลคือสีแดง แล้วช่วงนี้ถ้าจะซื้อหวยซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นถึงจะได้โชคได้ลาภนะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวง อาจารย์มีให้บูชานะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ไม่มีเก็บปลายทางเด้อ แล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพใจก็สำคัญช่วงนี้มันเลยดูรู้สึกชีวิตติดๆขัดๆอึดอัดไปหมด เปิดผ้าปิดตาออกซะ ทำตามกฎ ทำตามกติกา และขอให้อย่าสร้างเงื่อนไขอะไรให้กับชีวิตมากไป วางแผนดีแล้ว ตั้งใจดีแล้ว ขอให้มั่นใจในตัวเองนิดนึง นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ